ท่านว่าผู้ใดเกิดในวันศุกร์ ผู้นั้นตกอยู่ในที่อัญชนามธาตุลม เป็นผู้ที่มีจิตใจใฝ่สูง มีความทะเยอทะยาน ชอบสนุกสนาน พูดจาโวหารคมคาย ปากเปราะ เวลาโกรธไม่เคยคิดหน้าคิดหลัง เข้าใจเก็บหอมรอมริบ แต่เงินที่ได้เก็บไว้ไม่ค่อยจะอยู่ ท่านว่าในช่วงชีวิตของคนวันศุกร์นี้ จะต้องผ่านทุกข์ลำเค็ญถึง2 ครั้ง พ้นจากนั้นแล้วก็ดีตลอดไป ท่านกำหนดลักษณาการแห่งอัฐทิศของคนที่เกิดวันศุกร์ไว้ดังนี้ ทิศอุดรหรือทิศเหนือ เป็นทิศบริวาร ทิศนี้ควรจะให้เป็นที่อยู่ของบุตรและพวกบริวารจะบังเกิดความสมบูรณ์พูนสุข ทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศอายุ ทิศนี้ควรจะให้ท่านผู้ใหญ่ที่มีอายุอยู่ หรือจะตั้งคอกปศุสัตว์ในทางทิศนี้ก็ได้ จะไม่มีพยาธิโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเลย ทิศบูรพาหรือทิศตะวันออก เป็นทิศเดช ทิศนี้ควรจะเป็นที่ไว้ศาสตราวุธ หรือจะทำประตูรั้วเข้าบ้านก็ได้ จะบังเกิดตบะเดชะ ทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศสี ทิศนี้ควรจะทำเป็นห้องนอน ที่เก็บทรัพย์สมบัติ ที่ตั้งศาลเทพารักษ์ ที่ตั้งศาลพระภูมิ เวลาล้างหน้าก็ควรล้างหน้าหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นี้ จะทำประตูบ้านประตูรั้วก็ได้ ทิศทักษิณหรือทิศใต้เป็นทิศมูละ ทิศนี้ควรจะเป็นที่ไว้ยุ้งฉาง ที่ตั้งตุ่มข้าวสาร ที่ตั้งตุ่มน้ำกิน ทางทิศนี้หรือจะขุดบ่อ ขุดสระน้ำก็ได้ ทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศอุตสาหะ ควรจะทำครัวไฟทางทิศนี้ หรือเก็บเครื่องมือทำมาหากินไว้ทางทิศนี้ ทิศปัจจิมหรือทิศตะวันตก เป็นทิศมนตรี ควรจะตั้งพระพุทธรูปบูชาทางทิศนี้ แล้วหันหน้าไปสู่ทิศตะวันออก ทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศกาลกิณี ควรจะทำส้วมหรือที่ตั้งสิ่งปฏิกูลไว้ทางทิศนี้ พระพุทธรูปประจำวันศุกร์ ได้แก่ พระปางรำพึง อาภรณ์ที่ใช้สำหรับวันศุกร์ ได้แก่ อาภรณ์สีเมฆหมอก สีที่ใช้สำหรับวันศุกร์ ได้แก่ สีน้ำเงินอ่อน อักษรที่ใช้ ได้แก่ อักษรวรรค ศศาลา สฤษี สเสือ หอหีบ รจุฬา ออ่าง